ให้มินาซังสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละคร Gon จากเกม Compass เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสำหรับใครที่ต้องการติดต่อเรื่องการเติมเงินหรือเรื่องกิลด์นะครับ ให้ไปติดต่อผ่านช่องทาง Discord ส่วนตัวของผม ส่วนใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็คอมเมนต์เอาไว้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ Discord เอาไว้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube ผมนะครับ ผมจะมองไม่เห็นคอมเมนต์ เพราะงั้นฝากกดติดตามหน่อยแล้วกัน สำหรับค่า Stat Hero แล้วก็ Ability ของตัวละคร Gon Attack จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ Defense อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ สำหรับ Ability ของตัวละคร Gon Gon จะลด cooldown แล้วก็เสริม damage ให้กับการ์ดประเภททำลายเบรกหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือการ์ดประเภททำลาย barrier ซึ่งการเสริม damage เนี่ยก็จะเสริมมาในระดับหนึ่ง ส่วนเรื่องการลด cooldown เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้น footage ให้ ซึ่งด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวละครปกติ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นตัวละคร Gon ซึ่งคุณก็จะเห็นนะว่าตัวละคร Gon เนี่ยการลด cooldown ของการ์ดประเภททำลาย barrier เนี่ยค่อนข้างเรียกว่าไวกว่า เพราะงั้นเนี่ยตัวละคร Gon ถ้าเวลาเล่นเนี่ยแนะนำว่าให้ใส่การ์ดประเภททำลาย barrier ไปสักหนึ่งใบ เพราะว่า Gon มี ability ในการเสริมให้กับการ์ดทำลายเบรก สำหรับในส่วนของ Hero Action ของตัวละคร Gon Gon จะทำการชาร์จหมัดยิ่งชาร์จนานเนี่ย damage ก็ยิ่งรุนแรงแถมระยะก็ขยายวงกว้างขึ้นด้วย เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะ ก็อย่างที่เห็นครับว่าระยะการโจมตีเนี่ยจะขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ แถมว่าถ้าคุณชาร์จถึงขั้นสุดท้ายเนี่ย Gon จะทำการปล่อยหมัดเองอัตโนมัติอย่างที่เห็นเลยครับ เอาจริงคุณก็ไม่จำเป็นต้องชาร์จถึงขั้นสุดท้ายหรอกครับ เพราะว่าคุณก็สามารถปล่อยหมัดด้วยตัวเองอยู่ดีก็แบบนี้ครับ แต่ว่าแค่ damage มันจะ แบบแรงน้อยลงแค่นั้นเอง ก็อย่างที่เห็นเลยครับว่าถ้าคุณชาร์จในขั้นสุดท้ายเนี่ย damage ก็จะอยู่ราวๆ เจ็ดพัน นะครับ แต่ว่าถ้าชาร์จในปริมาณหนึ่งก็ damage อยู่ประมาณ สองพัน นั่นแหละ แต่ว่าข้อเสียของ Hero Action ของ Gon ก็มีอยู่เหมือนกันครับ คือเวลาคุณชาร์จเนี่ย เวลาที่คุณจะต้องหันหน้าเล็งตัวละครอะไรสักตัวละครหนึ่งเนี่ย มันจะหันช้ามากๆครับ เพราะงั้นถ้าคุณเจอแบบเจอตัวพลิ้วๆอย่าง Spitter หรือพวก Gunner อย่างมิลิโปยูครับ อาจจะเล็งยากไปหน่อย เพราะงั้นก็ระวังกันด้วยด้วยแล้วกัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ระหว่างที่คุณชาร์จอยู่เนี่ย มันจะทำให้ Gon เป็นโหมดของ Super Armor ก็คือ Gon จะไม่ถูกผลักกระเด็น หรือทำให้ล้มลงนะครับผลักกระเด็นคืออะไรผลักกระเด็นก็คืออ่าตอนที่คุณกดการ์ดประเภทหมู่ละแล้วทำให้ศัตรูลอยขึ้นท้องฟ้าครับ Gon จะไม่ถูกทำให้ลอยขึ้น ถ้าคุณกดถูกจังหวะนะครับ Gon จะเป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากๆยังไงก็ลองนำไปปรับใช้ดูแล้วกันครับสำหรับตัวละคร Gon สำหรับในส่วนของ Hero Skill ของ Gon Gon จะเป็นโหมดเป็นร่างผู้ใหญ่ ซึ่งในโหมดนี้เนี่ย Gon จะได้ปรับ Attack Defense แล้วก็ Speed เพิ่มขึ้นมา ซึ่งในโหมดนี้เนี่ย Gon ก็จะได้โหมดของ Super Armor ติดตัวตลอดเวลาด้วย ซึ่งผมก็อยากเตือนไว้ตรงนิดนึงนะครับว่า Super Armor เนี่ยต่อให้มันจะดูโกงมาก แต่ว่าข้อเสียหลักของมันก็คือมันยังสามารถโดน stun หรือว่าล็อกการ์ดได้อยู่ เพราะงั้นเวลาที่คุณกดใช้แต่ละครั้งเนี่ย เพราะงั้นได้โปรดระวังกันด้วยนะครับ แถม Hero Skill ของ Gon นะครับยังสามารถกดใช้งานได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกมเพียงเท่านั้น หลังจากที่คุณใช้เสร็จแล้วเนี่ยคุณจะไม่สามารถกดใช้ Hero Skill ต่อได้อีกนะครับ แล้วก็ Hero Skill ของ Gon เนี่ยไม่สามารถเสริม damage กับการ์ดประเภท True Damage ได้นะครับ เหมือนกับตัวละครแบบ Soul Bad Guy เลย ซึ่งการ์ด True Damage คืออะไรการ์ด True Damage ก็คือการ์ด damage แดงแบบนี้ครับ จะไม่สามารถเสริมได้ เพราะงั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ย Gon ไม่แนะนำให้ใส่นะครับสำหรับการ์ดประเภท True Damage งั้นผมจะกด Hero Skill ของ Gon ให้ดูเลยละกันนะครับ ที่ต้องอธิบายยืดยาวเพราะว่า Hero Skill มันสามารถใช้งานได้แค่เพียงครั้งเดียวนะครับ รวมถึงในโหมดทดลองด้วยนะครับ ก็สามารถใช้งานเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น <coughs> นี่ครับ อย่างที่เห็นเลย damage Gon ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แถมถ้าคุณกด Hero Action นะครับ ก็จะชาร์จไวขึ้นแล้วระยะก็จะกว้างขึ้นด้วย ถ้ากดการ์ดปกตินะครับ ก็จะ damage แรงแบบนี้เลยครับ เนี่ยครับ แล้วก็หลังจากที่ Gon หมดโหมดนี้นะครับ Gon จะล้มลงนะครับ แล้วก็เลือดของ Gon เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งนะครับ ก็คือโดนโจมตีครั้งเดียวก็คือสามารถโดนเคลียร์ได้เลยนะครับ เพราะงั้นก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ Gon จะล้ม โหมดนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ผมจะแนะนำว่าให้ใช้ตอนประมาณ สี่สิบ วิหรือ สามสิบ วินะครับ เพราะว่าเวลานั้นเนี่ย ถ้าคุณล้มเนี่ย มันจะไม่มีปัญหาอะไรกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ก็แนะนำไว้ใช้ตอนนั้นแล้วกันครับ ยังไงก็ลองนำไปใช้แล้วกันครับสำหรับตัวละคร Gon Hero Skill อาจจะใช้งานยากไปหน่อย แต่ว่าก็พยายามนำไปปรับใช้ดูแล้วกัน ในที่สุดนะครับก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ Support Code นะครับ ผมอยากให้ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นสายฟรีหรือสายเติมนะครับ ช่วยกด Support Code ของผมทีนะครับ มันจะช่วยให้ผมสามารถทำไกด์เกมนี้ได้ต่อเนื่อง แล้วก็ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ มันจะช่วยเป็นท่อน้ำเลี้ยงสำหรับผมมากๆนะครับ อยากให้ช่วยกดตรงนี้จริงๆนะครับ ส่วนวิธีการกด Support Code ยังไงก็ให้ดูตามวิดีโอที่ผมอธิบายอยู่ตอนนี้นะครับ ให้กดตรงโค้ดตรงนี้แล้วก็กดในช่องค้นหานะครับ ก็จะเจอชื่อผมแล้วกดตัวปุ่มส้มๆนะครับ เสร็จปุ๊บชื่อผมก็จะไปอยู่ในช่องตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นการ support ผมไปในตัวนะครับทำให้ผมสามารถทำไกด์เกมนี้ได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าช่วยกันกดติดตามก็ขอบคุณมากจริงครับ หรือว่ากดไลค์ขอบคุณมากจริงครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ วันนี้ก็มีวันนี้บ๊ายบายครับ